この状況を何とかしないと。はあ、うん、はあ、希望は捨てちゃいけません。何とかするしか。期待に応えます。Honesty Impact! ワンピースbountyrush。
โอเค สวัสดีทุกคนนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปรีวิวโคบี้นะผมทุกคนน่าจะตกใจนะผมว่าเฮ้ยผมจะสุ่มทำไมนะผมก็ต้องบอกเลยว่ามันแค่ 50 เพชรเท่านั้นนะผมไหนๆทางเกมก็แจกมา100 เพชรอยู่แล้วก็เลยรอสัก 50 นะแล้วก็ดันออกเฉยเลยนะผมก็ถือว่าคุ้มนะฮะไม่ต้องห่วงนะผมเพชรผมเนี่ยเหลือพอหนวดดำกับยัดเวล100แน่นอนนะผมเศษเหลือเฟือนะฮะก็อันนี้ก็เป็น trait ที่เรารู้อยู่แล้วนะผมเมื่อเพื่อนตายนะผม skill หนึ่งของโคบี้เนี่ยจะแรงขึ้น 100% นะผมโอเคจะเป็นยังไงไปดูในเกมดีกว่านะผม let's go มานะผมเริ่มมาเกมแรกนะบอกเลยว่ามาเป็นสายหมัดนะผมโคบี้ แล้วก็ไอ้ skill 2เนี่ยใช้ได้2ครั้งนะผมอย่างที่เห็นเลยนะแต่ว่าไม่ใช่สายวิ่งแต่อย่างใดนะผม พองั้นเนี่ยผมคิดว่าไอ้ skill 2เนี่ยน่าจะเอาไว้หนีน่าจะดีที่สุดนะเพราะว่าเอาไปลอง test ดูแล้วมันใช้โดนยากมากเลยนะผม แล้วก็ Honesty นะ จริงๆแล้วผมเนี่ยมาแล้วเพื่อนตายก็ Honesty Impacto โดนโคบี้ไม่ตาย เกือบตายนะผม แล้วก็ skill 2หนีออกมา ชุบ แล้วก็รอฮะ รอเพื่อนตายนี่ไงพลังเพื่อนตาย Honesty แชง Honesty Impact ตายเรียบร้อย แชงมันล็อกเป้าไม่ได้แล้วใช่ไหมแต่ว่า Honesty มันไกลอยู่นะ กว้างอยู่นะผม skill 2นี้ออกมาฟึบ โอเค ผมว่ามันเปาะแหละโคบี้อ่ะแต่ว่าถ้ามี Honesty เนี่ยเลือดมันก็น่าจะเด้งมันอยู่นะ โอ้โหนี่กะกระจายตัวอะไรเพื่อนรอแป๊บนึงได้ไหมอะมันมี Honesty อ่ะ เลือดผมก็น้อย โอเคแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ขอติด boost ก่อนได้ปะ ไม่รู้จะเข้าไปทำไมเนี่ยผมตอนนี้ อันนี้เป็น Honesty แบบเพียวๆอยู่ไม่ค่อยแรงนะต้องรอเพื่อนตายนะผมแล้วใครจะตายอ่ะตอนนี้ผมจะตายแทนแล้ว โอเคฝั่งนู้นติด boost นะฮะเดี๋ยวรอฝั่งเราติด boost ผมน่าจะได้เลือดนะผมเดี๋ยวน่าจะเข้าไป Honesty นะฮะออกมาแล้วขอบใจมากเพื่อนที่ส่งพลังมาให้ พลังนี้จะไม่เสียเปล่า Honesty Impacto 12,000 ว่ะ สายวิ่งนะรุจิ โดนแรงนะผมอันนี้ผมเวล80แต่ว่าพวก sup เนี่ยไม่ได้แบบดีขนาดนั้นนะผมเหรียญผมใส่เป็น2ไคโดนะเวล80ไง sup 150เองมั้ง sup ดำผมนะผม กด auto มาเลยนะฮะรีบ แท็กเนี่ยไม่ต้องคิดเลย แต่ว่าถือว่าได้เรื่องอยู่ฮะ ฮอร์เนตี้มาพอดีก็ฮอร์เนตี้ เหมือนจะโดนแชงตายแต่ว่าเอสเซมาโตะมันอมตะอยู่หรือเปล่าเมื่อกี้โอ้ดอนเลยหนึ่งทีไปละไม่สนหนีเข้าแล้วออกเข้าแล้วออก โอเค น่าจะต้องเล่นอย่างนี้นะ โอ้ฮอร์เนตี้มาแล้วแบบนี้ก็โอเคอะ โหดูดิดูระยะดิมันกว้างมากเลยนะเนี่ย คือมันโคบี้ฝั่งนู้นมันเลงอีกตัวหนึ่งด้วยซ้ำนะฮะโหแล้วโคบี้ฝั่งนู้นเวลลอยได้ไม่แปลกที่ผมจะตาย มันโดนผมเฉยเลยนะผม อาจจะต้องฝึกฮอร์เนสตี้สักหน่อยนะฮะ โอเคไม่เป็นไรอย่างน้อยก็สุ่มมาเพื่อเป็นตัวฆ่าเวลาเอ็กใหม่นะผมเบื่อหมาแล้ว แต่ถ้าจะให้เทียบหมากับโคบี้นี่ ผมยังเชียร์ว่าหมาอาจจะดีกว่านิดนึงนะ ฆ่าหมาได้แหละแต่ว่าหมาก็ฆ่าโคบี้ได้เช่นกันนะ โอเค แบบนี้ไม่ค่อยมีอะไรนะผมก็ถือว่ามันอยู่นะเดี๋ยวไปดูแมตต์ต่อไปกันดีกว่านะผมว่าจะเป็นยังไงนะ เว็บซอมบี้รัดเว็บสุ่มรหัสดองเพชรเริ่มต้นเพียงแค่10 บาทเท่านั้นโดยมีทั้งระบบ iOS และ Android ซึ่งจะสุ่มเพชรตั้งแต่ 1,000 เพชรจนถึง 5,000 เพชรแถมยังมีโอกาสได้ EX อีกด้วยถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยผมไปสุ่มกันได้เลยมาดูเกมที่ 2 กันดีกว่านะผมก็ยังอยู่ในด่านเดิมเลยนะฮะโอ้แล้วทีมผมนี่ <laughs> มีแต่กราฟแบบนี้นี่มันจะมีเพื่อนตายผมไหมเนี่ย ก็ไม่รู้นะผมมา
状況をなんとかしないと。
ฝั่งนู้น ก็ได้เรื่องอยู่นะมีโคบี้เหมือนกันนะ โอเคโอ้ตึงซะด้วย มาฮะ เริ่มมาผมจะลองไปลุยเลยนะผมแล้วก็เปิดไปเลยแล้วกันนะฮอร์เนตี้ไม่ต้องมากักกักอะไรทั้งนั้นนะ เดี๋ยวมันก็ได้จะได้รี cooldown skill อยู่แล้วนะเพื่อนตายนะผม หลบได้แล้วก็ฮอร์เนตี้สวนไปไม่โดนโอเคหนี <laughs> อุ้ยโอ้โห โดดลงมาซวยนะผม โดนหมาพอดี โหซวยแล้วไม่ได้จะตายแล้ว ผมว่าไปตายเลยดีไหม <laughs> ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แบบนี้ หัวฝั่งนู้นมีฮอร์เนตี้แล้วโคบี้อุ้ยผมก็มีมา เพื่อนตายให้ เอาละนิกะเดี๋ยวตัวโดนฮอร์เนตี้ ฮอร์เนตี้ ลงมาก่อนฮอ ล้มอีก อุ้ย รุจิเหรอฮอร์เนตี้อิมแพคโต เรียบร้อย โอ้ยโดนสวนเหรอแล้วก็ฮอร์เนตี้สวนอีกทีนึง เพื่อนตายพอดี เกือบตายไปดิโคบี้ ถ้าผมดีกว่านี้แล้วก็เวลลอยอย่างเงี้ยตายเลยนะโคบี้อุ้ย ตกลงมาข้างล่างนะผมเจอหมาอีกโอ้สวยแล้ว หนีหนีหนี ซีกุโสนี่ใช้โดนคนยากมากนะผมว่าเอาใช้ไว้ออกจากจังหวะนัวๆอะไรแบบนี้น่าจะดีกว่านะ โอเคบรูโน่มาดอทแล้วก็ฮอเนสตี้อิมแพคโตโอเคบรูโน่ดีกว่า ไม่ตายแล้วปกติ ไปเลยไปไหนก็ไปขอดึงธงละ เฮ้ยอย่ามายุ่งไอ้โถ่เอ้ย ยอมหนี อุ้ย เอาบรูโน่หนีแล้วอย่างนี้ ขอธงแล้วกัน โอเคมีฮอเนสตี้แล้วฮะ เอาละ ฮอเนสตี้โอ้โหฮอเนสตี้สวนกันว่ะเอาเรื่องอะ มาละ โอ้โห นิกะเนี่ยนะ meta นี้นี่มันจะมีคนเล่นอยู่แล้วก็ได้ผล <laughs> โอ้โห ปวดหัวเลยฮะแต่ว่าทีมผมน่าจะได้เปรียบอยู่นะ มา ลุยเลยฮะ กัปตันโคบี้ ชึบนิกะโหไม่ทัน เอาละโฮเนซี่โอ้โหเรียบร้อยมันอมตะ อ๋อ ทำไมต้องเจอนิกะด้วย ถ้าไม่ใช่นิกะนี่ถ้าเป็นน้องงูอย่างเงี้ยตายแล้ว ดอทมาหนึ่งทีฮะแล้วก็ฮอเนซี่อิมแพคโตเรียบร้อยสายวิ่งไม่รอด เอาละแชงดอทสวย มีฮอเนสตี้แล้วแต่ว่า cooldown ไม่เสร็จฮะ ตีธรรมดาไปก่อนแล้วโอ้โหโดนสวนตายเลยฮะเรียบร้อย แพ้ปะเนี่ยโอ้โห พี่จะตึงเกิน เฮ้ยอะไรต้องฝึกอีกหน่อยนะครับผมน่าจะแพ้นะฮะ แต่ว่าสนุกอยู่นะครับผม โอเคไปดูเกมต่อไปดีกว่านะฮะ มาดูเกมที่3กันดีกว่านะผมก็อยู่ที่ด่านเรโรซ่านะผมเปลี่ยนด่านกันบ้างนะฝั่งนี้คือพี่กระตึงเกินแล้วเนี่ย โอ้โหมีซันจิแชงนะผมน้องงูนะแต่ว่าไม่เท่าไหร่นะ กราฟไม่เยอะนะผม เพื่อนผมก็น่าจะ มีคนตายได้นะผมเพราะว่า <laughs> ไอ้ทีผมมีโคบี้เหมือนกันนะผม ถ้าตายได้แบบนี้ก็เราก็ได้เปรียบตรงโฮเนสตี้นะผม ตายไปบ่อยก็ดีนะเพื่อน โอเคเริ่มเกมมาผมเปิดไปก่อนเลยแล้วกันนะผม ถึงอยู่แล้วนะธง ได้ธงซีไปฮะ แต่ว่าโอเด้งมาโอ้โหฮอเนสตี้สวนไปก่อนเลย ไม่ต้องกักอะไรทั้งนั้นแหละ หนีออกมานะผม ขอดูเชิงไปก่อนนะเรายังไม่ค่อยมีอะไรเนี่ย กิว2มาแล้วฮะ ได้ฮอนเนสตี้แล้วแบบนี้ก็ฮอนเนสตี้อิมแพคโต ผมได้ค่าป่ะไม่ได้แล้วผมมีฮอนเนสตี้มาช่วยอีกแรงหนึ่ง2หมัด2ฮอนเนสตี้เพื่อนได้ค่าไป โอเคโอ้มันบักล้มอีก เอ้า <laughs> ได้ค่าเฉย แค่จะโดดออกมาเฉยนะ อยู่นอกธงพอดีมั้งโอเด้ง มีคนยักษ์ด้วยเหรอ ตอนนี้เลือดผมน้อยอยู่นะฮะแต่ว่าแชงเพื่อนเราได้ตายแล้วสู้ๆเพื่อน ส่งพลังมาแชง ตายเลย ตายเลยไม่ต้องห่วง ฝั่งธงซีเหมือนจะมีคนนะฮะ ฮอร์ตี้มาแล้วแบบนี้ก็ซันจิเตรียมตัวตายฮอร์ตี้อิมแพคโต ไม่รอดฮอร์ตี้มาอีกแล้วแบบนี้ แต่ว่า cooldown ยังไม่เสร็จนะผม คนยักษ์หลอกฮอร์ตี้ไปอันนั้นแน่กาดแล้วกาดจิ๊บดอทอุ้ยโอ้มันไกลยังวะ หุ้ย ดึงเสร็จแล้วเหรอดึงเสร็จก็เตรียมตัวตายฮอร์ตี้อิมแพคโต เรียบร้อยสายวิ่งมันแรงไอ้น้อง แรงขึ้น 50% นะฮะ สำหรับ skill ฮอร์ตี้ ชืบเสร็จแล้วก็หนีออกมา หนีออกมา หนีออกมานะผมเลือดเหลือ1,000โอเคดูเชิงมาก่อนดูเชิงมาก่อนเพื่อนยังไง ให้ผมไปตายไหมพลังโชเนน เลือดผมน้อยพอดีฮอร์ตี้อิมแพคโต นี่ไงไม่ต้องล็อกเป้าก็ได้นะผม skill มันไกลอยู่แล้วนะ ชืบ ฟึบ skill ไกลแล้วก็กว้างด้วยนะผมฟึบ ไปละโอเด้งใครจะสู้ก็สู้ ไม่มี skill เว้ย มาละมาละ skill มาละ เพื่อนตายให้สินะ ขอบใจมาก เอาละโอ้โหโคบี้หนี อุ้ย ตัวอะไรก็ตัวเอ้ยอย่าเพิ่งหลุดตอนนี้โฮลิตี้อิมแพคโตไม่ตายว่ะกราฟเหลือนิดหน่อยอะ หนีหนีหนี ชึบโอเค ดูเชิงดูเชิง ทางขวาน่าจะได้อยู่ใช่ไหมโอเคสวยผมมีฮอนเนตี้แล้วแชงยื้อไว้หน่อยแป๊บนึง จะได้แล้วฮอนเนตี้ชึบ มา หอดอทแล้วก็ฮอนเนตี้อิมแพคโต มันบูโฮพอดีเอาสวยดิ เพื่อนเพื่อนได้เรื่องกว่าเราเยอะ <laughs> เพื่อนน่าจะฝึกฮอนเนตี้มาเยอะกว่าเรานะเนี่ยโอเคผมเอาโรเจอร์ขุนพันมาแล้วงั้นเดี๋ยวทีมแพ้นะ เผื่อไว้ก่อน หนึ่งโอเค ผมก็ต้องบอกเลยว่าสนุกอยู่นะผมก็คุ้มแหละ50เพชรนะผมแต่ว่าสำหรับทุกคนเนี่ยที่มีเพชรจำกัดเนี่ยอย่าเพิ่งสุ่มนะผมเตือนไว้ก่อนนะฮะก็ถ้าคนดวงดีเนี่ยมันก็คุ้มอยู่นะแต่ว่าถ้าดวงไม่มั่นใจดวงตัวเองเนี่ยก็อย่าเพิ่งสุ่มได้ดีที่สุดนะผมโอเคผมวันนี้ขอตัวลาไปแล้วครับสวัสดีครับ